มหากาพย์นี้ยังไม่จบเมื่อคุณแม่แจ้งกองบังคับการปราบปรามจับคนสนิทแตงโมในแก๊งสปีดโบ๊ทหลังพบนำบัตรเครดิตแตงโมไปใช้สามครั้งหลังตกเรือซึ่งอยู่ในระหว่างการค้นหาร่างและเตรียมร้องศาลรื้อคดีใหม่จากประมาทเป็นฆาตกรรมวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบหก เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนางพนิดาสิริยุทธโยธินพร้อมทนายเดินทางมาที่กองบังคับการปราบปรามเพื่อแจ้งความหนึ่งในผู้ต้องหาแก๊งสปีดโบ๊ทหลังพบข้อมูลว่ามีการนำบัตรเครดิตของแตงโมไปใช้รูดซื้อสินค้าหลังแตงโมตกเรือโดยนางพนิดาเปิดเผยกับสื่อมวลชนก่อนแจ้งความกับพนักงานสอบสวนว่าตนพบข้อมูลหนึ่งในผู้ต้องหาซึ่งเป็นคนสนิทของแตงโมนำบัตรเครดิตไปใช้ในช่วงเวลาที่หน่วยกู้ภัยกำลังค้นหาร่างหลังแตงโมตกเรือในแม่น้ำเจ้าพระยาถึงสามครั้งทั้งยังพบว่ามีการรับเงินจากประกันอุบัติเหตุที่ยกผลประโยชน์ให้กับบุตรสาวบุญธรรมซึ่งเป็นลูกสาวแท้ๆของผู้จัดการแตงโมหรือกติกมูลค่าหนึ่งล้านบาทจากบริษัทประกันชีวิตแห่งหนึ่งไปแล้วซึ่งก่อนหน้านี้ตนได้ยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขอรับส่วนแบ่งในฐานะมารดา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ระหว่างคดีอยู่ในชั้นศาลปรากฏว่ากระติกได้รับเงินดังกล่าวไปแล้วนางพนิดากล่าวต่อว่ากรณีการนำบัตรเครดิตของแตงโมไปใช้นั้นไม่ควรเกิดขึ้นเพราะเป็นทรัพย์สินส่วนบุคคลพร้อมตั้งข้อสงสัยว่าทำไมบัตรเครดิตไปอยู่ในมือของผู้ต้องหาได้อีกทั้งกรณีการเซ็นรับเงินประกันชีวิตทั้งที่คดียังอยู่ในชั้นศาลและยังเป็นข้อพิพาทอยู่ก็ไม่ควรเกิดขึ้นซึ่งการกระทำดังกล่าวส่อเจตนาไปทางที่มิชอบจึงปรึกษากับทนายความและเห็นชอบนำเรื่องดังกล่าวมาแจ้งความดำเนินคดีที่กองปราบปราม